นี่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้พี่ยอดค่ะเราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะซอย
วงเวียน22ครับ
วนเวียน22
ร้านก๋วยจั๊บอันลือชื่อ
ร้าน ก๋วยจั๊บอลือชื่อนะชื่อดังพี่ยอดพามาทานร้านก๋วยจั๊บเจ๊โง่นะคะ เพื่อนหนูคนเยอะมากเลยดูบรรยากาศภายในร้านสิ โอ้น่าทานมากเลยนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำใส มีเส้นหมี่ธรรมดาพิเศษเกาเหลา
หัวใจกับหมูต้มนะ อันนี้ที่หนึ่งนะ แล้วเกาเหลาใส่
เขาก็จะอยู่ในซอยในตรอกนี้นะคะเพื่อนๆดูเส้นอันนี้วุ้นเส้นอ๋อเส้นหมี่ มีเส้นหมี่ แล้วก็มีเครื่องใน อันนี้มีปอด
นั่งก่อนไปค่ะเดี๋ยวไปจด เส้นน้อยทั้งคู่เลยนะ
สั่งแล้วรับทานก๋วยจั๊บวงเวียน22เจ๊โง่นะถ้าเรามา นี่นะคะจากพี่ยอดขอบคุณนะคะพามา
ถ่ายรูปไปยัง
แล้วเอาลง
คือถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนที่คนน่ะเข้ามาดูเรื่องของ มาดูเรื่องของ พวกการเปลี่ยนล้อรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นอ่ะคือเปลี่ยนยางอ่ะ
เหมือนเซียงกงเหรอคะอ๋อ
เห็นไหมเป็นร้านยางทั้งหมดเลย
อ๋อร้านยางร้านพวก
คนที่
เครื่องยนต์อ๋อ ร้านยาง
ของพวก อะไหล่รถอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออะไรรถ อ๋อใช่ใช่เยอะเลยนะเป็นละแวกนี้เลย
ถ้าเกิดว่านอกเนี่ยเราก็จะไปเปลี่ยนตามร้านประจำใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่รู้จักเขาเปลี่ยนโซนนี้ก็จะได้ราคาที่ถูก
ของเฮียมีสั่งไปแล้วยัง
แล้วมาทานบ่อยไหมคะ
เกาเหลาไม่พอ
บ่อย
อะไรนะ
มาทานบ่อยไหมคะร้านนี้
มาก
มาเรื่อยๆอาจารย์ล่าสุดจะมากับอาจารย์นี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ
เราเรียกอาจารย์
อาจารย์
เราเรียกอาจารย์
โอ้ทั้งฟิตเนสเขาเรียกอาจารย์เหมือนกันนะครับจะเรียกอะไรล่ะครับ
เรียกอะไรคะ ให้เรียกอะไรดีคะ
ยอดใหญ่
อาจารย์ให้เอาลงได้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
เอาลงได้เหรอ เพื่อนมาแล้วนะนี่ไง ก๋วยจั๊บ น้ำใสเส้นหมี่พิเศษ อันนี้คือมารีสั่งนะรวมทุกอย่างดูของท่านอาจารย์นะคะของท่านอาจารย์นี่คือเป็นแห้งหมูกรอบมีกระเพาะอุ้ยแห้งก็น่าทานนะ แต่แห้งไม่เหมือนแห้งจริงเพราะว่าเขามีน้ำซุปด้วยนะจ๊ะ
ถูกไหม แล้วมันตับนี่
เพื่อนเขามีน้ำซุปเอาไว้สดคล่องคอนะคะ
ตับกระเพาะปะ
แต่กุมารีอยากสดเยอะ
แค่เนี้ยทุกอย่าง
ขอเลยนะคะอุ้ยพริกหก ขอโทษค่ะ พริกหก
กุมารี
ขออนุญาต พริกหก น้ำส้ม ก็อันนี้น้ำปลา
แล้วมันจะใส่แบบทำไมล่ะ
เออ ลืมขออภัย ตะเกียบด้วย เพื่อนๆขออภัยนะคะไม่ว่ากันนะคะ อุ้ยน่าทานมากๆเลย
ดีไหม
อืม ขอตะเกียบด้วยสิ
มันกลายเป็นน้ำดำเลยอ่ะ
เป็นไงลูกค้าเข้าเยอะมาก ชิมก่อนนะคะ อืม
อร่อยไหมครับ
แซ่บ
แซ่บกว่าพริก
มากินก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้หากินยากกว่าก๋วยจั๊บอีก
คือโดยปกติแล้วฮะเกิดบางทีนะฮะที่กินแบบ
อืม
original จริงๆเนี่ยครับ นะครับ
อืม ไม่กินแบบจัด
แต่ว่าจะกินแห้งหรือกินน้ำก็ตามเนี่ยนะครับเราจะใช้วิธีอย่างนี้ครับคือในเครื่องเราอะครับเราจะกินแบบกินแห้งให้ดู นี่เรากินแห้งนะครับงั้นสิ่งที่เราต้องมีก็คือว่าเราจะทำเป็นพิเศษครับ ทำใส่แบบนี้ไว้ครับ แบบนี้ครับ
อืม
นะครับก็อะไรครับ ก็นะครับวิธีการนะฮะเราก็จะใช้นี่ก่อนเส้นแบบนี้นะฮะที่เขาให้มาแบบนี้ใช่ไหมฮะเราจะคลุกเคล้าให้ทั้งกระเทียมนะครับ นะฮะมันเข้าเนื้อของเส้นนะครับนะจะเพื่อความอร่อยนะครับ หอมมากนะฮะตอนนี้หอมมากนะฮะสมมุติว่าเราได้ที่แล้วใช่ไหมครับได้ที่แล้วเนาะเราก็จะคีบอย่างนี้ครับ นะฮะเอาหมูสักชิ้นนึงก็ได้นะครับหมูสักชิ้นหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะคลุกกับน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้ครับนะฮะเราคลุกใส่อย่างนี้นะฮะเรามาคลุกใส่เส้น
อืม อ๋อต้องใส่เส้นก่อน
เราคลุกอย่างนี้ครับ นะครับใช่เรามาใส่เส้นอย่างนี้ครับ
อืมน่าทานอะไรอันนี้
อร่อยมากค่ะ
รสชาติมันจะอร่อยมาก ประเด็นคือมันอร่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากดื่มน้ำเนี่ยนะน้ำต้นน้ำนี้ได้เลยฮะเราก็ ถูกไหมครับ มันซดได้มันไม่เผ็ดนะครับอย่างนี้เลย
อืม โอ้นี่คือเทคนิคการกินนะคะเพิ่งทราบ อืม
รสชาติมันจะอร่อยมากนะครับของจริงโอเค
สุดยอดโอเคค่ะอร่อยไหมคะท่านอาจารย์ที่สุดนะคะ ที่สุดนะคะ
กินแล้วก็มันจะอร่อยเท่ากินพวกนี้ค่ะ
<laughs> ชอบกินเ
กินที่นี้
โอ พื้นที่นี้ ตอนนี้พี่ยอดจะพาไปไหนคะพี่ยอดชายกับยอดยาหยีนะคะ
ตอนนี้เราจะมาทานสุกี้นะครับ
สุกี้ที่
สุกี้เดี๋ยวมาดูกันหน้าตาสุกี้เนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับ
หรอ
แล้วก็
ทำไมต้องเป็นที่นี่
เจ้านี้เปิดมานานแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้รถกระบะเขาเรียกว่าสุกี้มานพนะครับ
อ๋อ
ขายบนรถกระบะ นะครับ
แล้วต่อจากนั้นรู้สึกเมื่อยเหรอคะหรือยังไง
แล้ว ก็นี่แหละฮะ หลังจากนั้นก็เป็นแบบที่เราเห็น
นี่หลังจากรถกระบะนะเป็นร้านประจำอยู่ตรงนี้อยู่ มัน โอ้จิ้มสุก
อย่างมาก ครับชื่อมันอยู่ตรงนี้เดปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้คุณเห็นนะเห็นไหมนั่นเองนะครับอยู่ไม่ไทยจีนนะครับ
อ๋อค่ะ ซุ้มประตูมังกร
นั้นใครมาเยาวราชตรงนี้จะเป็นวัดไตรมิตรนั่นเอง เนาะ
แล้วนี่นะเป็นไงบ้างคะท่านอาจารย์อร่อยไหมคะ
อร่อยเอาไหมล่ะสั่งเสร็จ
รสชาติเป็นยัง
คือแบบว่าตอนแรก ส้มรสหวานก็เป็นน้ำส้มรสกลม
หมูมาแล้วสุกี้มาพอดีดูสีสัน
อร่อยครับเหยื่อครับปรุงได้เลย
ใช่
ใจ
อาจารย์ก็เป็นคนชิมน้ำจิ้ม
ส้มอีกแก้วหนึ่ง
โอ้ชื่นใจ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่ก่อนเลย
ก่อนทานก่อนพี่
โอ้ยทำไมดูได้เยอะจังอะ
อะไร
เนื้อแต่ไม่มีปั๊มด้วยค่ะ
เอ้ามันก็ต้องเป็นสูตรใส่สูตร
เป็นไงบ้างคะอาจารย์ เนื้อหมูอร่อยเท่าเนื้อคนไหมคะ
เนื้อคนอร่อยกว่า
เนื้อคนอร่อยอ้าวไหนบอกว่ามีความเหนียวแน่นหนุบ
นี่มันหนุบแน่นเหนียว
<laughs> อันนี้ก็สุกี้เนื้อนะคะสุกี้เนื้อแห้งหอมหอมกลิ่นกระทะ
เนื้อครับ หอมมาก นะครับ
นี่นะคะพี่ยอดตักแล้ว
พี่เนื้อ หอม
หอมมาก
หอมกลิ่นกระทะเลย
ใช่หอมกลิ่นกระทะ ทีหลังก็ขูดแต่ก็ไอตัวนั้นมา <laughs> ควายไม่แล้วขูด มากุมารีชิมมั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ สูตรเด็ดนะ แบบนี้
ใส่ไหม
เนี่ยสูตรเด็ด
ธรรมชา
เนื้อมีความนิ่มมากความกรอบตู้ยีน้ำจิ้มเข้มข้นมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ6รอบครับ
6 รอบพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช่ไหมคะ ก็อยู่บริเวณ
จะข้ามไปดูเหรอ
เยาวราช
ถูกต้องถูกต้องครับด้านนู้นนะฮะ ด้านโน้นด้านโน้นด้านโน้นเห็นไหมฮะเป็นแหล่งเลยก็คือ ที่คนเขาเดินกันเยอะๆครับคือเส้นของเยาวราชทั้งหมดเลย
ค่ะ อ๋อ เส้นเยาวราชทั้งหมดเลย
ทั้งร้านทองนะฮะ
ร้านทอง
รังนกนะฮะร้านอาหารอร่อย
โอเค
ก็จะอยู่โซนนู้น
อยู่โซนนู้นนะ
นะครับ รอบหน้าเดี๋ยวพาไปชิม
โอเคค่ะ รอบหน้าคือวันพรุ่งนี้หรือเปล่าคะ
เราไม่พาน้องไปเหรอ
อาจารย์มี <laughs> ท่านอาจารย์ <laughs> ทำไมท่านอาจารย์ต้องคิ้วเข้ม
ไปฮะไปฮะไปฮะไป
<laughs> ไปเราจะไปทานอะไรกันต่อคะ
หาของหวาน
หาของหวาน อ๋อเซ็งจะมี
นี่ไง พี่เขาบอกนี่
อ๋อ โอเค โอ้ยน่ารักมากขอบคุณค่ะ
วันนี้อิ่มไหมคะ
ค่ะ อิ่มมากมายค่ะ 2 จานและจะต่อด้วยขนมหวาน
เราได้รับเกียรติจากวิทยากรรับเชิญนะคะศาสตราจารย์ดรยอดชาย
ค่ะ ทำยังไงถึงจะเป็นยอดชายคะ
ต้องได้ชาย
<laughs> การที่จะเป็นยอดชายต้อง
ได้ชาย
ได้ชายนะคะ ถึงจะเป็นยอดชาย ถ้าจะเป็นยอดคนล่ะคะ
ก็ต้องเป็นยอดยาหยีค่ะ
โซนของตอกโรงหมู ครับก็มีร้านอาหารที่อร่อยเยอะ
อ๋อ
กินบะหมี่ไหมฮะ
นะครับ
โอ้ ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มมากโอ้ยขนมผักกาด
บะหมี่ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ
ใช่
มาแล้วต้องลองนะคุณมาลี
ด้านนี้เห็นไหมว่าไตรมีอยู่ด้านนี้
โอ้ย อ๋อ อันนี้ก็มีด้านนี้ก็มีอีก โอ้ เป็นวงเวียน
ใช่
เหมือนกันเหรอ
วันนี้ฉีดน้ำหอมยี่ห้ออะไรมาเนี่ย
เยอะจังอ่ะ เนื้อตุ๋น อุ้ยหนูชอบ
ชอบเลยใช่ไหมครับ
หนูชอบ
กินอีกไหม
ไม่ไหวแล้วแต่หนูชอบนะ
เอาไว้มีโอกาสมาทาน
ประเภทเนื้อตุ๋น หมูตุ๋นหม้อไฟอะไรอย่างงี้นะ ซดน้ำแบบเกาเหลา โอ้ยพี่ขอบคุณ ตอนนี้เราอยู่เขตสัมพันธวงศ์นะคะ เพื่อนๆ อ๋อ นี่ไงที่ขึ้นชื่อว่าตอกโรงหมู อาหารอร่อยอร่อยเยอะมาก นี่ซิงซิม
ตรงนี้เด่นๆมี2ร้านนะแต่ตอนนี้เราจะมาทานคือสิงซิมยีนะครับ
อ๋อ
แล้วข้างๆร้านสิงซิมยีเนี่ยก็คือเนี่ย
ต้นตำรับหรือเปล่า
ร้านก๋วยจั๊บอีกหนึ่งร้านนะครับวันนี้เราไม่ได้พามาทานคือหมูกรอบที่นี่อร่อยมากแต่วันนี้เรามาทานของหวานแล้วเพราะว่าเราเพิ่งเสร็จ
อ๋อ อืม
ข้าวเหนียวมะม่วงไหม
ของคาวไป ร้านนี้
นี่นะเพื่อนๆก๋วยจั๊บตกลงหมูแต่ว่าเราอิ่มแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาข้างหน้าแล้วกัน นี่เราจะมาเจ้าเก่าต้นตำรับลือชื่อตอกโรงหมู อุ้ยมีอะไรนะ
เซมเซมี เอาพิเศษก็ได้
พิเศษเป็นแบบสับแบบโบราณ
เส้นเซมอีมันใส่อะไรบ้างคะ
นี่ไงดูสิ
ของหนูเอาเส้นเซมอีพิเศษ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
จ้ะ เส้น เส้นกิมอีนี่ขึ้นชื่อเลยอาจารย์ทานอะไรคะทำไมอาจารย์ต้องคิ้วเข้ม
เรื่องเซมอีค่ะ
เส้นกิมอีคืออะไรคะ
คือเซมอีค่ะ
<laughs> ส่วนผสมของเส้นกิมอีคืออะไรบ้างคะ
อยากรู้นู่นอ่ะเดินไปถ่ายตรงนู้นค่ะ
<laughs> เพื่อนๆกุมารีก็สั่งเส้นกิมอีเหมือนกันนะคะ นี่นะ อุ้ยแล้วเขาก็มีน้ำจอกน้อยบริการด้วย มีอะไรบ้างเนาะ เรากินเพื่อความสดชื่นหน่อยนะคะ อู้ เหมือนประมาณว่าเต้าทึงเย็น เพื่อนๆ
ไอรอน
ใครกินแล้วหายร้อนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ ดับร้อนใช่ไหมคะ ดับราคะด้วยไหมคะ
รับไฟสูงสว่าง
ไฟสุมสึก น้องเฟยยังไฟสุมสวงม่วงเขา เดี๋ยวมื้อนี้เราชิมกันนะคะ ว่ามันจะดับไฟ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าหวังว่าพี่ยอดคงเข้าใจ <laughs> นะคะ เพื่อน
แม้แบบนี้พอเป็นเพื่อนได้ไหมครับ
เราเป็นด้วย
<laughs>
เป็นไม่ได้ค่ะเพื่อนมีเยอะแล้ว
ไม่ <laughs> เป็นเพื่อนไม่ได้ค่ะ เพราะเพื่อนมีเยอะแล้ว
อร่อยมาก
<laughs> เพื่อนรากบัวเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไร
ไม่ใช่รากบัวเนาะก็คือบัวแหละ โอ้โห สุดยอดท้องป่องเลยนะคะ เพื่อนดู
ท้องป่องหรือหน้าป่องคะ
<laughs> หน้าป่อง โอเคเดี๋ยวขอไปทานก่อนนะคะ เป็นเพื่อนไม่ได้ค่ะ เป็นเพื่อนไม่ได้